สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืน วันนี้ผมเองจะมาเคลียร์ประเด็นที่ว่า มีสมาชิกสงสัยว่าการทาบกิ่ง มะม่วงไซส์ใหญ่เนี่ย มีการ แปะแผลไว้ยังไงนะครับ แล้วก็ควั่นยังไง วันนี้จะมาทำแบบละเอียด เฉพาะการเข้าแผลปาดแผล แล้วก็การควั่นแผลว่าระยะห่างเนี่ย จะห่างยังไง ก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นตอนนะครับ ผมขอเคลียร์ประเด็นที่สมาชิกถามมานะครับ มีคนสงสัยว่าการทำแบบนี้ จะต่างกันกับการที่ ปลูกมะม่วงเพาะเม็ดแล้วตัดให้มันสั้นหรือเปล่านะครับ ก็มีสมาชิกท่านนี้เข้ามาคอมเมนต์ว่าก็ไม่ต่างอะไรกับการปลูกมะม่วงเพาะเม็ดแล้วไปตัดยอดให้มันสั้นลง อันนี้คนละประเด็นนะครับ คือมะม่วงของเราเป็นมะม่วงพันธุ์ดีที่ ติดลูกแล้ว เช่นพันธุ์นี้เป็นมะม่วง กิมหง เราอยากได้กิมหงที่มีต้นที่ออกลูกแล้วมีลูกตรงปกสายพันธุ์แท้ เราอยากจะได้ไปปลูก แต่เราจะย่นระยะเวลาในการปลูก เช่น ถ้าเราปลูกกิ่งทาบ อาจจะใช้ระยะเวลา สอง ปีขึ้นไป กว่าจะตั้งต้นได้แล้วจะมีลูกให้เรา แต่ถ้าเกิดเราใช้วิธีนี้ เราจะได้กิ่งมะม่วงที่มีขนาดใหญ่ แล้วเราเอาไปลงปลูก ซึ่งถ้าเราปลูกต้นปีปลายปีมันก็ออกลูกเลย เดี๋ยวให้ตากล้องลองดูนะครับว่า กิ่งเนี้ยที่ผมจะทาบลงเนี่ย มีความสูงเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราตัด จากด้านล่างจนถึงยอดนะครับ ปลูก ลงดินต้นนี้จะสูงสามเมตรเลย ซึ่งมันออกลูกมันติดลูกไปแล้วนะครับ ต้นนี้ จะไม่ใช่เป็นมะม่วงเพาะเม็ดที่ว่าเออมันเป็นการแค่ย่นระยะความสูง อันนี้มีสมาชิกท่านหนึ่งที่ถาม และสมาชิกที่ถามมาอีกอันหนึ่งก็คือว่าการที่เราทาบกิ่งมะม่วง ไซส์ใหญ่ขนาดนี้ เอาไปลงปลูกเนี่ย มันจะใช้ระยะเวลากี่ปีกว่าจะออกลูก ต้องบอกว่า มันอยู่ที่ กิ่งที่ท่านเลือกนะครับ ถ้ากิ่งใหญ่ขนาดนี้คุณเอาไปปลูก มันก็ออกลูกเลย แต่ถ้าเกิด ทาบกิ่งไซส์เล็กๆอ่ะเช่น ถ้าเป็นไซส์นี้ มันก็อาจจะปลูกสองปีขึ้นไป แต่เรา ทำไซส์ใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็เอาไปปลูกเนี่ยมันติดลูกเลย ที่วันนี้อยากมาเคลียร์นะครับ เพราะว่าพอดีตากล้องมีเวลาว่าง ก็เลยอยากจะให้มา ช่วยถ่ายชัดๆนะครับ ระหว่างเรื่องของการควั่นแผลปาดแผล ตรงนี้ผมจะลงลึกนะครับ สมาชิกได้ทำได้ถูก แล้วก็จะได้ แนบแผลมันเนี่ยได้สนิท การที่ขยายพันธุ์แบบนี้จะทำให้ย่นระยะเวลาการปลูกและรอการติดผล คราวนี้เรามาเข้า เรื่องที่สมาชิกสงสัยว่า การปาดแผลแปะแผลเนี่ย ทำยังไงตรงนี้ผมจะลงลึกเลยแล้วก็เคลียร์รายละเอียดให้กับสมาชิกที่มาจากสปป.ลาวนะครับที่เป็น เอฟ ซี อยู่เยอะมากหลายท่านสงสัยว่าขุยมะพร้าวเนี่ยที่ฝั่งประเทศไทยทำยังไงอันนี้เดี๋ยวจะอธิบายก่อนที่จะเสียบนะครับก็คือขุยมะพร้าวเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องมาดูครับ ขุยมะพร้าวของที่ประเทศไทยเนี่ยเขาจะมีขายเป็นกระสอบแบบนี้นะครับอันนี้ผมจะอธิบายรายละเอียดให้กับสมาชิกที่อยู่ฝั่งสปป.ลาวนะครับ คือขุยมะพร้าวเนี่ยเราจะซื้อมา จะร่อนหรือไม่ร่อนก็ได้แต่ของผมเนี่ยจะร่อนเอาใยมันออกนะครับมันก็จะเหลือแต่เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งขุยมะพร้าวเนี่ยจะมีสำเร็จฝั่งไทยจะมีขายแบบสำเร็จนะครับ แต่ฝั่งลาวเนี่ยไม่ทราบเหมือนกันครับว่าเขามีขายเป็นแบบกระสอบหรือเปล่าก็อาจจะต้องไปหาตามร้าน เกษตรดูนะครับอันนี้คือข้อสงสัยที่สมาชิกถามมาคราวนี้ ผมจะเริ่มจากการปาดแผลก่อนนะครับวันนี้เตรียมตลับเมตรมาด้วยทุกท่านจะได้แบบ รายละเอียดไปเลยอันนี้จะขอลงลึกพูดเยอะหน่อยอันนี้ต้องขออภัยด้วยอยากให้สมาชิกเอาไปทำได้ ผมเตรียมตลับเมตรมานะครับคือ อ่าเดี๋ยวเราจะวัด อ่าให้ดูเดี๋ยวผมเอาไอ้ตรงที่มันฝั่งชัดๆนะครับ ก็ ใช้เป็นอ่าสเกลนะครับเพื่อเทียบให้เห็นว่าอ่านี่ผมจะวัดจากร้อยถึงร้อยยี่สิบพอดีไอ้สเกลเริ่มต้นมันไม่ค่อยชัด ก็คือสมมุติว่าถ้าเราเนี่ยจะปาดแผลบริเวณ ตรงจุดตรงนี้ก็ตีซะว่าจุดที่ศูนย์นะครับ ไอ้ตรงจุด ด้านล่างที่เราจะควั่นเนี่ย ก็จะใช้อยู่ประมาณยี่สิบห้าเซนเนี่ยนะครับ ยี่สิบห้าเซนถ้าเราวัดจากตรงที่เราจะเตรียมปาดแผลเนี่ยจะยาวลงมาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซน ก็แล้วแต่ว่าตุ้มที่เราจะใส่เนี่ยใหญ่แค่ไหนซึ่งอันเนี้ย ผมอาจจะต้องใช้ประมาณ หกถึงเจ็ด ตอนะครับตรงนี้ ก็จะมีความยาวลงมาประมาณสามสิบเซนเนาะเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราจะควั่นตรงนี้กันแล้ว แผลเนี่ยผมกำหนดไว้ละเดี๋ยวผมจะปาดตรงนี้เดี๋ยวเรามาควั่นแผลตรงนี้ก่อนอันนี้คือรายละเอียดนะครับที่จะลงลึกให้กับสมาชิกได้รู้ว่า อ่ะการที่เราจะ ปาดแผลที่ควั่นกับแผลที่แปะห่างกันเท่าไหร่ก็ประมาณสามสิบเซนติเมตรนะครับอันนี้เตรียมตลับเมตรมาให้แล้วการปาดแผลอ่าเดี๋ยวให้ตากล้องซูมนะครับ ปาดแผลตรงนี้คือเราจะใช้เป็นแบบฉลับแบบนี้ก็ได้นะครับเหมือนที่ผมบอกก็คือเราจะจับคัตเตอร์ไว้อย่างนี้แล้วเราก็ฉลับลงมาอย่างนี้ก็ได้ แบบนี้นะครับ เราก็ปาดไปเลยเราจะใส่กี่ตอเราก็ปาดไปแต่การ ปาดตรงนี้นะครับจะไม่ถึงเนื้อไม้นะครับมันจะไม่ถึงเนื้อไม้แล้วก็ปาดฉลับไปเรื่อยๆแบบนี้คือมันไม่มีปัญหาคุณจะปาดสั้นปาดยาวแต่ขอให้ตอนแปะเนี่ยเดี๋ยวเราเอาต้นตอฝานมาแล้วเนี่ยแปะให้แนบสนิทอ่ะนี่นะครับ เราก็จะปาด วันนี้อ่าผมมีตากล้องมาจะได้แบบรายละเอียดไปให้ครบนะครับเนี่ย เราก็จะปาดตรงนี้ไปเรื่อย บางท่านก็คือเขาเขาก็จะคือปาด หมดทั้งทั้งรอบเลยแต่ของผมเนี่ย จะไม่ได้จะไม่ได้ฝานจนรอบก็นับต่อนะครับหนึ่งสองสาม สี่ห้าต่อนะครับก็ห้าต่อเนี่ยก็จะเลี้ยงต้นนี้ได้แต่สมมุติถ้ามันยังมีพื้นที่ว่างมีเปลือกว่างอย่างเงี้ย ถ้ามันมีพื้นที่ใหญ่ๆบางท่านเขาก็จะปาด เป็นแบบให้เหลือแต่เนื้อขาวแบบนี้เลยอันนี้คือแบบนี้ก็ทำได้นะครับเนี่ย ทำได้เหมือนกัน สามารถแปะได้เหมือนกันซึ่งต้นตอเราเนี่ยเวลาเอามาแปะไว้เนี่ย เขาจะประสานเนื้อเยื่อกันบริเวณตรงนี้ทีนี้ ตรงนี้เราฝานเสร็จแล้วเนี่ยให้รีบทำนะครับเพราะว่าถ้าตัวนี้ยางอย่าให้แห้งเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราจะมา บอกถึงรายละเอียดต้นตอที่ตะกี้เราคุยกันแล้วว่าเดี๋ยวเราจะมาแปะตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูต้นตอเพราะว่าวันนี้เรามีตากล้องมาต้นตอเนี่ย หลายท่านงงว่า เวลาวัดจากอันนี้คือต้นต้นมะม่วงนะครับต้นมะม่วงที่เราเพาะเม็ด อายุประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีอันนี้ประมาณหนึ่งปีนี้หกเดือนนะครับ เวลาเราวัดจาก ข้างบนจนถึงข้างล่างเนี่ยที่หลายท่านถามผมมาว่าวัดยังไง คือมันจะมีรอยที่มันฝังดินอยู่ครับ ตรงที่เราจะตัดลงด้านล่างอ่าเดี๋ยวผมหารอยที่มันชัดๆก่อนอ่ะเช่นตอนี้แล้วกันตรงนี้ แล้วเราจะตัดไอ้รากที่มันยาวๆที่มันออกไปเนี่ยประมาณกี่เซนคันนี้เดี๋ยวผมวัดให้เลยนะครับ จะได้เห็นชัดๆอ่ะเดี๋ยวเอาที่เลขหลักร้อยแล้วกันนะครับมันจะได้ พอดีไอ้ตลับเมตรเนี่ยมันไม่ชัดนะครับเนี่ยที่ผมบอกก็คือ ห้าถึงหก เซนติเมตรเห็นไหมครับ จากคอดินมาเนี่ยนะครับอันนี้เคลียร์นะครับ ที่หลายท่านสงสัยว่าผมตัดยังไงนี่นะครับ ประมาณ ห้าถึงหก เซนติเมตร อันนี้เดี๋ยวเรามาปาดแผลกัน ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเฉือนให้ดูนะครับว่าการปาดแผล แล้วเราจะเอาขึ้นไปแปะเนี่ยเราจะปาดแผลยังไงก่อนอื่นผมขอ พันฟิล์มไว้ก่อนนะครับที่บอกว่า เรามัดไว้เนี่ยเพื่อป้องกันการร่วงของต้นตอเวลาเรา จะเหน็บต้นตอนะครับตรงนี้เองเนี่ย มันจะไม่ได้ผูกให้มันแน่นมากนะครับก็คือเดี๋ยวเราจะยัดต้นตอขึ้นไปเราก็ผูกแบบ หลวมๆหน่อยเพราะว่าต้นตอเราเนี่ยเวลาเราเสียบขึ้นไปเนี่ยมันก็จะขึ้นไปดัน ก็จะเกิดความแน่นตรงนี้ นี่นะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาหน่อยเพื่อให้มันมา รับกับต้นตอที่เราจะขึ้นไปเสียบนะครับเดี๋ยวเราจะรอไว้แบบนี้คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตรงต้นตออ่า ต้นตอเนี่ยถ้าเกิดใครงงว่ามันจะเอาฝั่งไหนไปแปะกับต้นนะครับก็คือให้ดูว่าเวลาแปะแล้วเนี่ยรากมันจะแนบ ก็ให้เราปาดด้านในเนี่ยสมมุติตรงนี้เราก็ปาดตรงนี้นะครับเราก็ปาด เนี่ยครับปาดฉลับแบบนี้บางคนก็บอกว่าปากฉลาม บางคนก็เรียกว่าฝานบวบก็ได้เหมือนกันแล้วแต่คนจะเรียกแต่ของผมเนี่ยคือจะปาดระยะยาวแบบนี้เลยนะครับนี่ปาดยาว แบบนี้ เนี่ย และให้เหลือปลายแหลม เนี่ย พอดีคัตเตอร์ตัวนี้ไปเสียบยอดมานี่ครับ แผลที่เราปาดได้จะเป็นประมาณนี้ แล้วคราวนี้เนี่ยอย่าให้กล้องซูม เวลาเราแปะเข้าไปนะครับมันจะแนบเป็นอย่างนี้นี่ นี่ครับมันจะแนบขึ้นไปเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับนี่มันจะอยู่บริเวณแบบนี้แล้วเราก็ถ้าผ้าเรามันไม่มันไม่ล้างเนี่ยเราก็ อ่ะเอามาไว้แบบนี้แล้วคราวนี้แนวรากมันจะอยู่แนวนี้นี่ เห็นไหมครับ แนวรากจะอยู่อย่างนี้คราวนี้ เรามีต้นตอกี่อันที่เราฝานไว้ เราก็ปาดให้ครบนะครับ ปาดให้ครบแล้วเราจะได้เอาขึ้นแปะให้มันครบ ก็ใช้เป็นเหมือนเดิมครับ ปาดเสร็จก็เสียบ เสียบไว้แบบนี้นี่ ตอยิ่งเยอะยิ่งดีครับมันจะช่วย ในการเลี้ยง ต้นมะม่วงต้นใหญ่ๆของเราได้ดีเพราะว่ายิ่งตอเยอะ มันก็จะยิ่งอ่าช่วยกันหาอาหาร เพราะว่าต้นมะม่วงเรามันใหญ่ใช่ไหมครับเราก็จำเป็นจะต้องใส่ตอ เอาไว้เยอะๆนี่ครับ ใส่ไปให้มันรอบไอ้จะชี้ไปทางไหนเนี่ยไม่ต้องกลัวมันจะอยู่ในตุ้มขุยมะพร้าวเราอยู่แล้วนะครับ นี่ครับ เนี่ย เนี่ยครับปาดแบบนี้นะครับเนี่ย อันนี้คือการฝานต้นตอแล้วเราก็เสียบขึ้นไป เสียบให้มันครบอะครับทุกแผล ทำไปเรื่อยๆตรงเนี้ยแล้วพอมันครบทุกแผลเสร็จ ท่านก็เอา ฟิล์มเนี่ย มาพันเนี่ยครับ แต่ตอเล็กตอใหญ่หรือตรงเนี้ยถ้ามันตอเล็กๆท่านจะใส่เป็นตอคู่สองตอเลยก็ได้ไม่มีปัญหานะ คือมันไม่ได้กำหนดว่าเออมันจะต้องใส่ จำนวนกี่ตอยิ่งตอเยอะยิ่งดี ของผมเพาะตอเองผมไม่กลัวครับเพราะว่าผมใส่เต็มที่ให้เลี้ยง ต้นให้ไหวเนี่ยครับ อันนี้น่าประมาณ หกถึงเจ็ด ตอแล้วอันนี้เราก็เนี่ยเหน็บไว้ที่ให้เหน็บฟิล์มเพราะว่ามันจะช่วยเรา ดึงฟิล์มไว้อย่างเงี้ยครับเนี่ยแล้วเราก็ขยับเอาก็ได้เพราะว่าตรงนี้มันยังไม่เต็มเราก็เอารากไว้ซึ่ง รากพวกนี้มันจะส่งอาหารขึ้นไปเลี้ยงต้นที่เราจะทำการทาบออก ถ้า ต้นนี้ก็อ่าเดี๋ยวผมวัด ตรงนี้ให้ดูก็ได้ว่าความโตประมาณเท่าไหร่ ติติต่างนะครับความโตต้นนี้ก็ประมาณสี่ สี่เซนนะความโต ประมาณสี่สิบมิลลิเมตร ซึ่ง เหมือนที่ผมบอกจำนวนต้นตอเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเราไปทำต้นใหญ่แค่ไหนอ่ะ อันนี้เดี๋ยวเหลืออีกประมาณสองตอเราก็ใส่ให้มันเยอะๆไปเลยครับ จากแผลที่เราปาดไว้เนี่ยเราก็ใส่ฝานแล้วเราก็เหน็บไปตรงพื้นที่ว่างเนี่ยเราสามารถใส่ตอได้หมดเลยไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวแผลเนี่ย มันจะประสานแล้วมันจะหุ้มกันแล้วมันก็จะเป็นต้นเดียวกัน เดี๋ยวผมจะพาตอนจบเดี๋ยวผมจะพาไปดูไอ้ต้นที่มันทาบออกมาปลูกแบบหลายตอครับว่า พอปลูกไปแล้วเนี่ยตอมันจะช่วยกันเลี้ยงมันจะมีลักษณะแบบไหน นี่ครับ อ่ะเนี่ยพอเสร็จอย่างนี้นะครับการเข้าแผลปั๊บ เราก็ทำการ พันด้วยเทปทาบกิ่งซึ่งเทปทาบกิ่งเนี่ย เราจะพัน ป้องกันหนึ่งละ น้ำป้องกันไม่ให้ ขุยมะพร้าวเนี่ยมันไปโดนแผลเราก็จะต้องพันลงมาจนถึง บริเวณแผลที่เรา ปาดไว้ใช่ไหมครับแล้วเราก็พันกลับขึ้นใหม่เพื่ออันนี้จะเป็นการป้องกันน้ำฝน ไม่ให้มันเข้ามาที่แผลเรา แล้วการกระตุกฟิล์มนะครับด้านบน ดึงให้เป็นเส้นแบบนี้ครับ แล้วก็ร้อยกลับมาอย่างนี้แล้วก็เพื่อที่จะมา ขมวดฟิล์มไว้แบบนี้ครับดึงให้แน่น พอดึงให้แน่นเสร็จคราวนี้จากจุดที่เราคุยกันตอนต้นวิดีโอนะครับ ตรงนี้ห่างมาถึงตรงนี้สามสิบเซนทีนี้เราก็จะควั่นละ เราจะทำการควั่นที่กกมันเลยนี่ ก็ทำลักษณะเหมือนตอน ที่หลายท่านบอกว่าไอ้ตอนที่เราฝานเพื่อแปะ ผมจะฝานไม่ถึงเนื้อนี่เห็นไหมครับเนื้อไม้อันนี้คือเนื้อไม้นี่ เนื้อของต้นมะม่วง จะแตกต่างกันนะครับ คือตอนเราฝานนี่เราฝานแบบนี้เนี่ยครับฝานแค่แค่เปลือกมันแบบนี้อ่าอันนี้เคลียร์ที่สมาชิกถามมาว่าต้องฝานถึง เปลือกไม้ไหมซึ่งการประสานของเนื้อเยื่อนะครับเขาต้องอาศัยเปลือกเนี่ยครับที่เป็นตัว ส่งอาหารไปหาต้น ที่เราคว้านไว้แบบนี้คือเราต้องการให้แผลนะข้างบนนะครับ มันติดได้เร็วขึ้น เราก็เลย จะทำการตัดน้ำเลี้ยงนะครับให้ ตอที่เราเอาไปทาบเนี่ย เกิดการส่งน้ำเลี้ยงแทน ซึ่งตรงนี้เองจะใช้ระยะเวลาประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันก็อยู่ที่ว่า ตอที่เราเอาไปทาบ กับสภาพ อากาศตอนที่เราทาบนะครับถ้าทาบหน้าฝน ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วันเนี่ยรากจะเยอะเพราะว่าอะไรครับ ตุ้มมันชื้นแล้วมันน้ำมันมีหาตุ้มแต่ในช่วงฤดูแล้งอาจจะต้องหาน้ำมาเติมในตุ้มนะครับมันจะทำให้ตุ้มเนี่ย เขาเรียกว่า มีความชื้นอยู่ตลอดแต่ถ้าเกิดเป็นหน้าแล้งมันอาจจะแห้ง แห้งบ่อยเสร็จแล้วเนี่ยถุงเนี่ย เราก็ ตัดมานะครับจากถุงใสหรือถุงอะไรก็ได้ที่มีอยู่ในบ้าน ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดตุ้มว่า ตุ้มเราเนี่ยจะใหญ่แค่ไหน แล้วการยัดขุยมะพร้าวครับเราจำเป็นจะต้องเย็บมันก่อนตรงนี้นะครับก็เราก็จะใช้ เป็นแม็กในการเย็บซึ่งตรงนี้เองเราก็จะพัน ทบไปประมาณสองทบแบบนี้เองนะครับแล้วก็ดึงดูว่ามันเป็นรูปทรงกลมแบบนี้หรือยังเนี่ย อันนี้คือรายละเอียดในการเข้า อ่าเขาเรียกว่า เอาถุงพลาสติกครอบเพื่อทำเป็นตุ้มครับอันนี้คือรายละเอียด แต่แล้วเนี่ยเราก็จะใช้แม็กเย็บไว้ก่อนนะครับเพื่อที่ ประคองไว้ตอนที่เราจะใส่ขุยมะพร้าวแล้วพอเราใส่ขุยมะพร้าวแน่นเนี่ย เราค่อยมามัด ตรงตรงจุดนี้เองก็จะมีหลายท่านงงว่าไอ้ตรงที่ผมกางถุงออกมาเนี่ย มันจะอยู่ตรงจุดไหนของแผลซึ่งแผลที่เราควั่น จะอยู่ในตุ้มก็ได้จะอยู่นอกตุ้มก็ได้อันนี้ไม่มีปัญหาเพราะว่าบางที การที่เราจะใส่แผลไว้ ข้างในก็ได้เหมือนกันอันนี้ไม่มีปัญหาไม่ต้องคือไม่ซีเรียสเรื่องนี้ นี้เราก็ มายุ้ม ตรงนี้ครับ ยุ้มตรงจุด ที่เราจะกำหนดว่าตรงนี้จะเป็นจุด ด้านล่าง เราก็ใช้เป็นเชือกเนี่ยมัดไว้ ตรงนี้ต้องบอกเลยที่ผมอธิบายละเอียดอยากให้ไปทำกันได้นะครับจะได้ ต้นมะม่วงที่แบบปลูกแล้วทันใจอ่ะหลายท่านอาจจะแบบตัดแต่งลงก็เสียดายกิ่งก็ใช้วิธีนี้ครับ ในการที่ตัดและเอาไปขยายพันธุ์ท่านก็จะได้มะม่วงที่แบบต้นใหญ่แล้วก็ไปปลูก จะเป็นในกระถางในเข่งอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้เพราะว่า ต้นนั้นติดลูกไปแล้วนะครับและอีกอย่างมันก็จะได้พันธุ์แท้ตรงปกไปเลยเนี่ย นี่นะครับก็ เย็บสักสามจุดครับ เนี่ย เสร็จแล้วก็ตรงนี้เองเราก็เตรียมเอาขุยมะพร้าวเนี่ย ใส่ หลายท่านถามว่าขุยมะพร้าวผสมอะไรไหม ไม่ได้ผสมนะครับขุยมะพร้าวเนี่ยที่ผมซื้อมาคือ บางถุง ถ้า มันไม่ชื้นแบบนี้นะครับมันไม่ชื้นเนี่ยถ้าเราแบบกำแล้วมัน มันไม่เป็นก้อนอย่างนี้ก็ไปแช่น้ำนะครับก็คือแช่น้ำไว้ จะสามคืนหนึ่งคืนก็ได้ก็ดูที่ความชื้น แต่ถ้าเกิดอ่ามันเปียกอยู่แล้วจากร้านเนี่ยเราเอามาใช้ได้เลยของผมไม่เคยที่ จะมาแช่ล้างอะไรทั้งสิ้นนะครับนี่ครับ เราก็ใส่เข้าไปแบบนี้เราก็เขย่าเขย่าเห็นไหมครับ มันจะมีทรงของตุ้มของเราออกมาเราจะเห็นเลยว่า ต้นที่เราทาบออก ตุ้มเราจะใหญ่แค่ไหนก็อยู่จาก วงถุงที่เราทำแล้วก็ใส่ไป อันนี้ก็จะเป็นการอัดตุ้มซึ่งเราจะอัดให้มันเต็มไปเลย เราก็ใส่ขุยมะพร้าวไปเรื่อยแบบนี้เขย่าเขย่าซึ่งตรงนี้เองผมจะมีไม้ในการอัด เนี่ยครับ เนี่ย เนี่ย อัดให้แน่นครับตรงนี้ที่เราต้องใส่ขุยมะพร้าวไปเยอะเพราะว่า วันนี้เราจะทาบแบบกิ่งใหญ่ๆมากๆแต่ถ้าเกิดใครจะไปทำกิ่งใหญ่ของผมก็สามารถทำได้นะครับ ก็เพิ่มจำนวนตอเข้าไป คือการเพิ่มจำนวนตอก็คือ เพิ่มจำนวนรากให้ไปเลี้ยงเขาให้เพียงพอแค่นี้เอง เราจะสามารถได้กิ่ง มะม่วงที่ใหญ่ตามความต้องการของเจ้าของเลย นี่ครับ จะเห็นว่าขั้นตอนตรงนี้มันจะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรแต่ว่าอยากเคลียร์ประเด็นว่า แปะแผลยังไง แผลที่ควั่นอยู่ตรงจุดไหนวันนี้มาเคลียร์ประเด็นให้แล้วจะได้ไปทำกันได้ถูกต้องนะครับ หลายท่านสนใจมากเพราะว่า คลิปนี้ที่ลงไปเนี่ยมีหลายท่านดูแล้วสนใจ เพราะว่าถามกันมาเยอะมาก ผมก็เลยอยากจะมาเคลียร์นะครับให้ สมาชิกเนี่ยเอากลับไปทำกันได้นะครับจะได้ลด ลดค่าใช้จ่ายที่ไปซื้อต้นมะม่วงใหญ่ๆหรือ ได้เก็บมะม่วงพันธุ์ดีๆไว้โดยที่ไม่ต้องตัดทิ้งครับก็สามารถที่จะ ทาบกิ่งเอาไปปลูกในสวนของท่านเอง หรือจะทาบขาย ก็ทำได้เหมือนกันครับเพราะว่าหลายท่าน หลายคนเขาก็อยากมะม่วงแบบอยากได้มะม่วงที่ ปลูกแล้วติดลูกเลยนะครับแล้วก็ ทำให้แบบมันออกลูกไวๆอย่างเงี้ย เนี่ยครับ ใส่ให้เต็มเลยนะครับแล้วก็เอามือเนี่ยดัน ตรงนี้คือ กดให้แน่นให้กลมเลยให้กลมเหมือนถังน้ำเลย เนี่ยครับ พอเรานั้นเราก็ลองยุ้มปากถุงข้างบนดูว่าถ้า มันถึงตรงแผลที่เรา พันฟิล์มไว้นะครับเราก็ขมวด ถุงเข้าแล้วเราก็ใช้เชือก ผูกเพื่อ ป้องกันความชื้นออกนะครับเนี่ย แล้วก็ผูก ตรงนี้ก็มัดให้แน่นเลยครับเพราะว่าการมัดที่แผลข้างบนเนี่ยมันจะเป็นการ ไปบีบให้ตรงจุดแผลที่เรา ทาบไว้เนี่ย มันอยู่อันนี้เราก็กำหนดนะครับว่าเดี๋ยวเราจะ ผูกรัดเขาตรงไหนแล้วก็ยกขึ้นมาแบบนี้นี่เดี๋ยวเราจะ รัดด้วยเชือกที่ มีความแข็งแรงอีกหนึ่งครั้งนะครับตรงนี้ครับ นี่ก็นี่ไว้ก่อนแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับแล้วก็รัด แบบนี้นะครับ จุดที่หนึ่งนะครับเราควรมัดประมาณสองจุด นี่ครับ จุดแรกเรายกไปแล้ว ทำเหมือนข้าวต้มอะครับ ถ้าเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าฝนชุกมากๆแล้วถ้าเกิดตอนที่เราทาบแล้วเนี่ยดูแล้วอาการว่าตุ้มเราเนี่ย น้ำเข้าแล้วมีน้ำขังก็ให้เอา ลวดหรืออะไรก็ได้นะครับทิ่มตรงนี้ครับ ใต้ตูดมันแบบนี้ ทิ่มให้เป็นรู เพราะว่าถ้าน้ำขังมากเดี๋ยวรากเรา ชื้นมากจะเน่าแค่นี้เราก็ได้ละตุ้มขนาดใหญ่คราวนี้ ผมอยากจะพาทุกท่านไปดูว่า ไอ้ต้นที่ผมทาบลงใหญ่ๆเนี่ยมันปลูกแป๊บเดียวแล้วมันมีลูกไหมเดี๋ยวมาดูต้นนี้แล้วกันนะครับ นี่ครับ ต้นนี้เองที่เราทาบมาปลูก จะเห็นว่าปีนี้ มันติดลูกเยอะมากและนี่ครับ อันนี้คือแผลที่เรายังเห็นอยู่ก็คือ การปลูกลงไปเนี่ย จะเห็นว่า ยังมีบริเวณ แผลที่เราทาบลงมาเนี่ยเนี่ยครับ อันนี้ปลูกมาสองปี สองปีได้ต้นใหญ่ขนาดนี้เพราะว่าเราทาบกิ่งขนาดนี้มาปลูก เนี่ยครับมีลูกเลย ติดลูกเลย เนี่ยปีนี้ยังยังไม่หมดด้วยยังมีให้กินตลอดนะครับ แถวนี้ผมจะใช้เป็นมะม่วงทาบกิ่งไซส์ใหญ่หมดเลย ตอมันไม่โผล่ถ้าตอโผล่ผมจะให้ดูนี่นี่นี่มากล้องมาดูตรงนี้ครับ นี่ อันนี้ชัดกว่า นี่ต้นนี้เป็นมะม่วงกุ้ยเฟย นี่นี่ อ่ะเวลาเราตัดมาเห็นไหมครับแผลที่เราทาบไป หนึ่งสองสาม สี่ ห้าครับห้าตอ นี่ครับ นี่ตรงนี้คือรากที่เราเอาไปทาบเป็นต้นตอที่เราเอาไปทาบ นี่ครับ แล้วดูเป็นไงครับพอตัดเอามาปลูกนี่ สูงท่วมหัวผมเลย เนี่ยเป็นมะม่วงที่ปลูกแล้วทันใจครับติดลูกเลย อันนี้คือให้ดูจริงๆเพราะดีวันนี้ มีตากล้องที่สามารถเดินตามแล้วผมพาไปดูพื้นที่จริงได้ ทุกท่านจะได้ทำได้ถูกแล้วก็เอาวิธีนี้ไปทำในการขยายพันธุ์แล้วก็ ทำให้ได้มะม่วงไซส์ใหญ่ๆเอาไปปลูกแล้วติดลูกเลยวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ส่งคำถามและคอมเมนต์ข้อสงสัยเข้ามาผมจะได้เคลียร์รายละเอียดให้นะครับท่านจะได้ทำเป็นแล้วก็ได้ลดค่าใช้จ่ายก็คือ ลดการซื้อเขาและเราทำเองวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่า หรือสมาชิกใหม่ครับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืม กด subscribe ครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากในครั้งถัดไป วันนี้ผมกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ